สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้าน Circuit Shop นะครับได้นำเสนอในส่วนของคลิป นะครับ ในส่วนของ Mobile Robot หรือบางคนเรียกว่ารถตามเส้นอะไรพวกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า robot ที่ร้าน Circuit Shop มีจำหน่ายเนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ ไหนเราลองถ่ายเราดูคร่าวๆกันนะครับ ลองไล่ไปนะครับ ลองดูนะครับคร่าวๆก่อนว่าแต่ละแบบของ robot เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือ robot ที่มีจำหน่ายในร้าน Circuit Shop นะครับ robot พวกนี้เนี่ย หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราทางร้านเราเนี่ยออกแบบเองนะครับ แล้วก็สั่งตัดด้วยเครื่องเลเซอร์ ซี เอ็น ซี นะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อกับทางร้านได้นะครับ เรามานั่งเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยทำงานยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Mobile Robot นะครับสำหรับในการสแกน หานะครับในตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือหนึ่งมีตัวอัลตราโซนิกนะครับ ในการสแกนหมุนซ้ายขวานะครับเราสามารถให้มันหมุนซ้ายขวาเนี่ยเพื่อที่จะ หลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็ สามารถใส่เซ็นเซอร์นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ ชุด นะครับจะเห็นได้ว่าชุดเนี่ยประกอบมาสำหรับใส่บอร์ด Arduino ได้พอดีนะครับ แบบแรกนะครับเป็นแบบมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้านะครับเซ็นเซอร์เนี่ยขึ้นอยู่กับเราจะใช้นะครับว่าจะเป็นอัลตราโซนิกหรือเซ็นเซอร์ หลบหลีกแบบต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับแบบที่สองตรงนี้เนี่ย ทางร้านเราออกแบบไว้สำหรับคนที่ว่าคุณต้องการที่จะให้เซ็นเซอร์ตามเส้นเนี่ย นี่เป็นเซ็นเซอร์ track track เส้นนะครับ อยู่ด้านหน้า นะครับ ก็คือมีแผ่น ออกแบบไว้แผ่น track track ตัว track เซนเซอร์นะครับอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีล้ออิสระอยู่ตรงกลางตรงนี้ข้างหน้านะครับ แล้วก็มี servo อยู่ด้านบนด้วย เหมือนกับแบบแรกนะครับ แต่ว่ามี servo แล้วก็อัลตราโซนิกมีเซ็นเซอร์คู่มาให้นะครับ แบบนี้จะเป็นแบบทรงกลมนะครับ ฐานกลมนะครับ อิสระ คล่องแคล่วนะครับ แบบล้อหนา นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ต่อมานะครับ แบบที่สาม แบบนี้นะครับ ฐานกลม นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกสองตัว นะครับ จะเห็นได้ว่าชุดนี้เนี่ยถ้าซื้อไปเนี่ยสามารถ ต่อกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอิสระออกแบบให้อิสระเลยนะครับ ในการดีไซน์ของผู้ใช้นะครับ มีล้อพยุง นะครับ หน้าหลังสองตัวนะครับ ล้อใหญ่นะครับ แบบสามชั้น นะครับ แล้วก็ข้อดีของตรงนี้คือจะมีแผ่นตรงนี้นะครับสำหรับใส่เซ็นเซอร์ ตรงนี้เราใส่เป็นให้ตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็น เอ็ม คิว สาม กับ ดี เอส ที สิบเอ็ด นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมให้มันตรวจสอบควันหรือตรวจสอบอุณหภูมินะครับ แล้วสามารถส่งค่า error เนี่ยกลับมายังตัวไมโคร ตรงนี้ยังมีข้อพิเศษก็คือสามารถใส่จอ แอล ซี ดี ได้นะครับ ก็คือมีเราสามารถเรายิงรูไว้สำหรับใส่ แอล ซี ดี แล้วก็ใส่ปุ่มกดได้นะครับ ต่อมานะครับแบบที่สี่ ตรงนี้เป็นแบบยอดฮิตนะครับ ขายดีสุดนะครับ ขายดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบรถตามเส้นทั่วไปนะครับ มีช่องสำหรับใส่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ แบบสามชั้นนะครับ ออกแบบให้สามารถล็อกกับบอร์ด Arduino Uno สาม ได้พอดีนะครับ แล้วก็ มีรูสำหรับใส่ F เอฟ สองเก้าแปด นะครับ บอร์ดไดมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ออกแบบมาให้ตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับ ง่ายต่อการเคลื่อนที่ นะครับ ต่อมานะครับแบบที่ห้านะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะมองเผินๆเนี่ยจะคล้ายกับแบบ ที่สี่นะครับคล้ายๆแบบนี้แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าจะมี gripper นะครับมาให้ด้วย ชุดนี้จะใช้เป็น servo ของ Tower Pro นะครับ รุ่นเก้ากรัมนะครับมีปากคีบอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ สามารถหยิบจับได้นะครับออกแบบมาสามชั้นเหมือนกัน นะครับชั้นล่าง ชุดสำหรับมอเตอร์แล้วก็ล้อนะครับชั้นที่สองใส่บอร์ดไดร์หรือใส่ตัวบอร์ด Arduino นะครับบอร์ดไมโครตัวที่สามใส่แบตใส่สวิตช์นะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับนี่เป็นแบบที่หก นะครับแบบที่หกคนนี้เราจะออกแบบมาแตกต่างกับที่ผ่านมานะครับแบบที่หกเนี่ยจะเป็นแบบสี่ล้อนะครับจะเห็นได้ว่ามีแผ่นอะคริลิกเนี่ยสามชั้นเหมือนกัน แต่ออกแบบมาเป็นสี่ล้อนะครับถ้าใครต้องการที่จะสมบุกสมบันหน่อย นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือแบบสี่ล้อครับเคลื่อนอิสระนะครับแล้วก็มีช่อง port นะครับ ทางร้านเรายิงเลเซอร์ไว้สำหรับใส่ตัว servo นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ เห็นได้ว่าง่ายต่อการ control นะครับ นะครับตัวนี้ อันนี้คือแบบที่หกนะครับ ต่อมานะครับชุดนี้เนี่ย ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดแบบสองล้อนะครับแล้วก็หนึ่งล้ออิสระ นะครับ ชุดนี้เนี่ยข้อดีของชุดนี้ก็คือหนึ่งคุณสามารถใส่เซนเซอร์ได้ถึงหกตัวนะครับคุณเรียงไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม พลิกดูด้านใต้เนี่ย จะเห็นได้ว่าตรงนี้คือ port ที่ออกแบบมาสำหรับใส่ตัวเซนเซอร์นะครับ เอาไว้ track เส้นหรือว่าทำอะไรก็ได้เรานะครับมีล้ออิสระ ให้ด้วยนะครับ รูปทรงตรงนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับตรงนี้นะเน้นสำหรับวิ่งเร็วๆนะครับถ้าคุณต้องการที่จะ track เส้นแบบเร็วๆเนี่ย แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น ต่อมานะครับตัวนี้เป็นหุ่น Balancing Robot นะครับ ออกแบบมาสำหรับทุกคนที่ต้องการทำ Self Balancing Robot นะครับก็คือมีสองล้อใหญ่นะครับจะเห็นได้ว่าใช้ ดี ซี Gear Motor นะครับแล้วก็มีสามชั้นนะครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อโรลเลอร์เบลดอย่างดีนะครับจะเห็นได้ว่าในจะมีตัว coupling นะครับยึดกับตัวมอเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีฉากนะครับออกแบบมาแข็งแรงครับเหมาะสำหรับที่คุณต้องการที่จะเอาไปเขียนโปรแกรมนะครับรักษาสมดุลนะครับ ออกแบบง่ายครับ นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาตัวนี้เป็น robot แบบสอง สามล้อนะครับมีหนึ่งล้อเป็นล้อพยุงนะครับตรงนี้เนี่ย เป็นโครงสร้างค่อนข้างจะง่ายนะครับมีแผ่นเพจแผ่นเดียวนะครับแผ่นรอง robot แผ่นเดียว ที่เหลือก็จะเป็นตัวชุดมอเตอร์สองตัวนะครับแล้วก็ล้อสองล้อแล้วก็หนึ่งล้ออิสระ นะครับออกแบบมาค่อนข้างจะง่ายนะครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับ หุ่นตัวนี้นะครับ จะคล้ายๆกับแบบที่สี่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ข้อดีของเขาคือปากคีบเนี่ยกว้างนะครับเพราะว่ามีตัว servo เนี่ยทำเป็นตัวปากคีบอย่างนี้นะครับดังนั้นสามารถจับชิ้นงานได้กว้าง นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เนี่ย สอดอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อสำหรับในกรณีที่ว่าเช็คว่าวัตถุเนี่ยเข้ามาในปากคีบหรือยัง เมื่อวัตถุเข้ามาในปากคีบแล้วเนี่ยให้ทำการสั่งให้ servo เนี่ยคีบสินค้าคีบชิ้นงานนะครับ ก็ออกแบบเหมือนกันครับก็คือมีสามชั้น นะครับแล้วก็แต่มี servo อยู่ที่หน้านะครับ เนี่ยนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรุ่นเดียวกับตัวนี้ครับที่ผมแจ้งไปอ่านะครับนี่คือ อ่าตัวนี้คือตัวนะครับตัวในตัวที่ยังไม่ใส่ตัวบอร์ดไมโครนะครับเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็อีกสองตัว ตรงนี้ครับก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็แค่มีมอเตอร์กับแผ่นเพจนะครับล้อเห็นได้ว่าออกแบบมาง่ายๆนะครับไม่มีอะไรสองตรงนี้นะครับอิสระ แผ่นเพจเยอะครับต้องแล้วแต่คนดีไซน์นะครับ ต่อมานะครับตรงนี้สุดท้ายนะครับตรงนี้เป็น Mobile Robot นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะเมื่อเทียบกับตัวอื่นเนี่ยจะใหญ่กว่าเยอะนะครับตัวนี้เป็น Mobile Robot นะครับออกแบบมาเป็นแบบเคสสามชั้นนะครับตัดชิ้นงานด้วยเครื่อง laser cut นะครับดังนั้นงานจะออกมาสวย นะครับจะประกอบไปด้วยแผ่นเพจที่หนึ่ง นะครับแผ่นเพจหนึ่งคือแผ่นเพจด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีล้อ นะครับสองล้อนะครับแล้วก็ ดี ซี Motor Gear อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็รูเนี่ยเป็นรูสำหรับใส่เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับแผ่นที่สองเพจที่สองเนี่ยเป็นเพจที่เอาไว้สำหรับใส่พวกชุด drive บอร์ด control หรือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เพจที่สามนะครับ เพจสามจะเป็นเพจสำหรับใส่ servo นะครับเราออกแบบมาสำหรับใส่ servo ด้วยนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ robot ของเราเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลองดูทั้งหมดอีกทีนึงนะครับ ก็ทางร้าน Circuit Shop นะครับก็ขอขอบคุณมากครับ